อ้ายเป็นคนอีสาน
ท่านประธานที่เคารพผมขอประท้วงท่านประธานครับพฤติกรรมแบบนี้
บ้านนั้นอยู่หนองฮีแก่นนครคือสถาน
เราเรียกว่า
เขารู้กันดีในนาม
ปั้นหน้าเศร้าเล่าความเท็จปั้นน้ำเป็นตัวครับท่านประธาน สร้างเรื่องเท็จให้มันเป็นเรื่องจริงโกหกปั้นเรื่องขึ้นมาเชื่อไม่ได้ต้องถอน <laughs> สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับโอ้โหแหมมาบรรยากาศดุดันซะเหลือเกินนะครับวันนี้นะฮะขึ้นต้นแบบนี้นะครับก็คือเราจะคุยกันในเรื่องโกหกตกนรกนะครับพระพุทธเจ้าสอนพูดเดินทางมาถึง EP ที่ 12 แล้วนะครับผมนำองค์ความรู้เหล่านี้มาจากหนังสือเขี้ยวคมคารมปากของท่านนวมพุทธแล้วผมก็ไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมจาก YouTube จาก Google มาเพิ่มเติมนะครับเราคุยกันในเรื่องของการโกหกแล้วก็ตกนรกนี้นะครับพระศาสดาท่านสอนไว้ว่า บุคคลผู้ไม่มีความละอายต่อการกล่าวโกหก ทั้งที่รู้อยู่จะไม่ทำบาปกรรมแม้น้อยหนึ่งนั้นเป็นไม่มี เพราะเหตุนั้นแหละพึงศึกษาว่าเราจะไม่กล่าวโกหก แม้เพียงเพื่อหัวเราะกันเล่นเท่านั้นวันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่อง เจติยราชชาดกเป็นชาดกที่ว่าด้วยพูดโกหกตกนรกนั่นเองนะครับ ในครั้งพุทธกาลครับเพื่อนสมาชิกครับพระศาสดาของเราประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารเชตวันแห่งนั้นพวกเราทราบกันดีนะครับว่าอยู่ในเมืองสาวัตถีนั่นเองนะครับภิกษุทั้งหลายก็โจทย์ขานพูดคุยสนทนากันในธรรมสภานะฮะเขาคุยกันว่าเจ้าได้ยินเรื่องพระเทวทัตถือแผ่นดินสูบบ่หือ เขาคุยกันเรื่องของพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบนะฮะก็มีอเวจีมหานรกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าเล่าเรื่องนี้นะครับโจทย์กันไปโจทย์กันมาพระศาสดาผ่านมาได้ยินเข้าจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อน พระเทวทัตก็ เคยพูดโกหกจนถูกแผ่นดินสูบมาแล้วเหมือนกันจากนั้นพระศาสดาก็ยกเอาชาดกคือสมัยก่อนพระพุทธกาลนั่นแหละครับมาเล่าให้เหล่าภิกษุฟังนะครับที่นครแห่งหนึ่งนะครับมี ผู้ครองนครชื่อพระเจ้าเจติยราช พระเจ้าเจติยราชเนี่ยนะครับก็มีบุตรชายอยู่องค์หนึ่งนะฮะบุตรชายองค์นี้ก็ศึกษาเล่าเรียนนะฮะขยันหมั่นเพียรเป็นอย่างดีนะครับ พระเจ้าเจติยราชเนี่ยนะครับก็มีที่ปรึกษานะฮะมี consultant นะฮะมีที่ปรึกษาที่อยู่ใกล้ชิดคอยให้คำปรึกษาแนะนำโน่นนี่นั่นมากมายเลยทีเดียวนะครับบุคคลท่านนี้ก็คือกบิลพราหมณ์นะฮะหรือพราหมณ์กัปปิละนะครับหรือเราจะเรียกว่ากบิลพราหมณ์นั่นเองนะครับโดยกบิลพราหมณ์คนนี้ครับนะฮะก็มีน้องชายอยู่คนหนึ่งชื่อโกกลัมภกะนะฮะจำชื่อไว้ให้ดีนะฮะโกกลัมภกะเป็นน้องชายของกบิลพราหมณ์นะครับบังเอิญอย่างนี้ครับนะฮะบังเอิญก็คือว่าโกกลัมภกะนั้นเนี่ยนะครับกับนะพระราชโอรสของพระเจ้าเจติยราชนั้นเป็นเพื่อนรักกันเพราะไปเรียนที่สำนักตักกศิลาด้วยกันไปยากลำบากมาด้วยกันแล้วก็ในขณะที่เรียนด้วยกันเป็นเพื่อนรักกันนั้นเนี่ยนะครับพระราชโอรสก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเพื่อนรัก ถ้าเราได้ขึ้นครองราชบัลลังก์นะเราจะให้เพื่อนนี่แหละ เป็นที่ปรึกษา เราจะปลดไปหมดเลยไอ้พวกพราหมณ์แก่ๆที่ปรึกษาแก่ๆนี่ปลดไปหมดเลยไม่ให้เป็นที่ปรึกษาแล้ว โกกลัมภกะก็บอกว่าจริงเปล่าจริงกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะ กษัตริย์เนี่ยนะฮะเมื่อครองบัลลังก์เสร็จเรียบร้อยอายุมากขึ้นนะครับก็สละราชสมบัติให้พระราชโอรสสืบต่อราชบัลลังก์ พระเจ้าเจติยราชก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อพระราชโอรสได้ขึ้นครองพระราชบัลลังก์ก็ได้ชื่อว่าพระเจ้าเจติยราชนั่นแหละครับนะขึ้นครองราชบัลลังก์ด้วยการที่ว่าไปศึกษามีครูบาอาจารย์ดีนะครับมีคนคอยแนะนำดีประพฤติปฏิบัติดีนะครับก็ทำให้พระราชบุตร หรือต่อไปนี้เรียกว่าพระเจ้าเจติยราชมีฤทธิ์อยู่4ประการด้วยกันนะครับฤทธิ์อันแรกครับ ลอยตัวอยู่ในกลางอากาศได้นี่อันที่หนึ่งครับอันที่สองครับมีเทพบุตรผู้มีใจประเสริฐนะครับเทพบุตรแปลว่าผู้มีใจประเสริฐ4องค์ถือพระขรรค์คอยรักษาอยู่4ทิศ หน้าเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกนี่ทั้ง4ทิศนี่ถือพระขรรค์นี่รักษาอยู่ ข้อที่3ฤทธิ์ข้อที่3ก็คือว่ามีกลิ่นจันทน์หอมฟุ้งออกมาจากพระวรกายนะพระวรกายคือร่างกายนะครับถ้าเราผู้คนทั่วไปอย่างเราเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้อาศัยเต่าเหยียบโลกเนี่ยจะเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีกลิ่นจันทน์หอมฟุ้งออกมาข้อที่4ครับมีกลิ่นดอกบัวหอมฟุ้งออกมาจากพระโอษฐ์เวลาพูด นะครับ เมื่อ พระเจ้าเจติยราชนะผู้บุตรเนี่ยนะครับครองบัลลังก์มาได้สักระยะหนึ่งนะครับที่ปรึกษาก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ก็คือยังคงเป็นกบิลพราหมณ์อยู่เหมือนเดิม กบิลพราหมณ์เองเนี่ยนะครับก็ปรึกษาราชการมานาน นะพระเจ้าเจติยราชเนี่ยซึ่งเป็นพระราชบุตรเนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยพอใจมากมายนักนะไม่พอใจเพราะอะไรเพราะตัวเองเนี่ยไปรับปากโกกลัมพกะว่าอยากจะให้ขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา ก็ไม่ค่อยพอใจไม่ค่อยใช้งาน กบิลพราหมณ์ก็เห็นสมควรว่าการที่เราจะมาเป็นที่ปรึกษากษัตริย์หนุ่มแบบนี้ไม่สมควรแล้ว เพราะคนหนุ่มอาจจะไม่ชอบคนแก่นะก็เลยลาออกพอลาออกเนี่ยโดยตำแหน่งที่ปรึกษาแบบนี้ก็จะตกทอดไปยังบุตรของกบิลพราหมณ์ ซึ่ง มรดกชิ้นนี้ ก็กลับไปเป็นของบุตรกบิลพราหมณ์ครับไม่ใช่ตกไปเป็นของน้องชาย โกลัมพกะน้องชายกบิลพราหมณ์เห็นแบบนั้นไม่พอใจ ก็มาทวงถามสัญญากับพระเจ้าเจติยราช บอกว่าท่านสัญญาแล้วไง ไหนบอกจะให้ตำแหน่งผมอะนะ ไหนบอกว่าผลัดแผ่นดิน ไหนบอกว่าปรับครม.ครั้งนี้เอ้ยไม่ใช่นะครับไหนบอกว่าท่านขึ้นครองราชย์เมื่อไหร่จะให้ผมโกรัมภกะคนนี้ขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา เมื่อโกกรัมภกะพราหมณ์ครับมาเซาซีจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีนะจากปีเป็นหลายปีพระราชาก็ทนไม่ได้แล้ว พระราชาก็ทุบโต๊ะเปรี้ยงเลยบอกว่าก็ได้ เราจะแต่งตั้งให้ท่านนี่เป็นใหญ่ จะทำพี่ชายของท่านให้กลายเป็นน้องชายของท่านไปเลย โกกรัมภกะพราหมณ์ก็บอกว่าพระองค์จะกระทำได้ด้วยอุบายใดกันเราจะทำอุบาย ด้วยการโกหกนั่นเอง จากนั้นครับ เรื่องที่ พระราชาคือพระเจ้า เจติยราชเนี่ย จะโกหก ก็แพร่งพลายออกไป นะฮะ ลูกชายของกบิลพราหมณ์ครับ พอรู้ว่าตำแหน่งของตัวเองจะ สะเทือนถูกเลื่อยขาเก้าอี้ วิ่งไปหาพ่อเลยทีเดียว ซึ่งกบิลพราหมณ์เมื่อลาออกจากตำแหน่งแล้วก็ไปบวชเป็นดาบส ไปเป็นพระดาบสไปเป็นพระฤาษี แล้วก็ได้ชื่อว่า กบิลฤาษี บุตรของกบิลพราหมณ์หรือบุตรของกบิลฤาษีก็วิ่งจั่นไปหา พระฤาษีเลยก็บอกว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ เกิดเหตุใหญ่แล้ว นับจากนี้อีก7 วัน พระราชาจะทรงกล่าวมุสา จะทำพี่ให้เป็นน้อง จะทำน้องให้เป็นพี่แล้วจะยกตำแหน่งปุโรหิตของผมมอบให้แก่อา พระฤาษี ก็กล่าวว่า อย่าหวั่นวิตกไปเลย ถึงพระราชาจะกล่าววาจาไม่จริง โป้ปดมดเท็จ ก็ไม่อาจพระราชทานฐานันดรปุโรหิตของเจ้าให้แก่อาของเจ้าได้หรอกจงคอยดูเถิดเมื่อวันนั้นมาถึง เหตุการณ์ครับเมื่อเป็นแบบนี้ พระฤาษีนะครับหรือกบิลฤาษีเนี่ยครับ ก็ ไปเข้าเฝ้าพระราชา ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาเก่าปุโรหิตเก่า พระฤาษีก็ทูลต่อพระราชาว่า ดูก่อนมหาบพิตร ในวันนี้ณที่นี้ พระองค์ ทรงประสงค์ที่จะประกาศคำมุสาให้ประชาชนทั้งหลายได้รับรู้ โดยจะทำให้เด็กกลายเป็นผู้ใหญ่ แล้วพระราชทานยศศักดิ์แก่ผู้นั้นเป็นความจริงหรือ พระราชาจึงกล่าวว่า ถูกแล้วท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าคิดจะกล่าวอย่างนี้จริง พระฤาษีจึงเตือนพระราชาว่า ดูก่อนมหาบพิตร ขึ้นชื่อว่าการกล่าวโกหกเป็นบาปหนัก เป็นเครื่องกำจัดคุณความดีทำให้ผู้กล่าวนั้นต้องไปเกิดอยู่ในอบายทั้งสี่ นรกคือความเร่าร้อน กำเนิดดิรัจฉานเกิดความโง่เขลา ภูมิแห่งเปรต คือที่ตั้งแห่งความโลภ อสุรกายคือบังเกิดความขลาดกลัวฉะนั้นธรรมดาของพระราชาทรงกล่าวโป้ปดมดเท็จตรัสคำที่ไม่เป็นธรรมอันถูกตรงย่อมชื่อว่าทำลายธรรมครั้นทำลายธรรมแล้วนั่นแหละ ย่อมเป็นการทำลายตนโดยแท้แต่ธรรมที่ถูกตรงอันบุคคลใดไม่ทำลายแล้วย่อมไม่ทำลายบุคคลนั้นแม้สักน้อยหนึ่งเลยฉะนั้นพระองค์ไม่ควรทำลายธรรมที่ถูกตรงนั้น อย่าทรงกล่าวมุสาเลยนะครับ กบิลพราหมณ์ในอดีตซึ่งเป็นพระฤาษีเป็นพระดาบสในตอนนี้มาเตือน แล้วก็พูดเตือน อย่างจริงจังในครั้งที่หนึ่งว่า หากพระองค์ตรัสคำลวงที่ไม่จริง ฤทธิ์ทั้งสี่ของพระองค์จะเสื่อมสิ้นไป เรื่องฤทธิ์นี่เราคุยกันแล้วนะครับ แต่ถ้าพระองค์กล่าวสัจจาวาจาก็จะเป็นพระราชาผู้ทรงธรรมอันยิ่งใหญ่ ประทับอยู่ได้ในพระราชวังของพระองค์อย่างเป็นสุข พระราชาก็กล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ท่านนั้นแหละเป็นน้องชาย ส่วนโกกรัมภกะเป็นพี่ชายของท่าน สิ้นคำกล่าวมุสาในครั้งแรก เทพบุตรทั้งสี่องค์ก็หนีไป ปากมีกลิ่นเหม็นกายมีกลิ่นเหม็นแล้วก็ตกลงจากอากาศ เมื่อเป็นแบบนี้ครับ พระฤาษีหรือกบิลดาบสนั้นเนี่ยก็กล่าวเตือนพระราชาเป็นครั้งที่สองว่า พระราชาผู้เป็นใหญ่ ขอพระองค์อย่าได้ทรงตกใจกลัวไปเลย หากพระองค์ทรงกล่าววาจาด้วยคำจริง เลิกตรัสคำที่หลอกลวงไปเสีย พระองค์ก็จะดำรงความเป็นพระราชาผู้มีฤทธิ์ ประทับอยู่ ในพระราชวังได้ตามเดิม พระราชาก็ไม่ฟังครับพระราชาก็กล่าวต่อไปว่าท่านทั้งหลาย กบิลฤาษีกล่าวอย่างนี้เพราะประสงค์ที่จะหลอกลวงพวกท่านให้เชื่อ ความจริงแล้ว พระฤาษีนี้มีฐานะเป็นน้องชาย ส่วนโกกรัมภกะเป็นพี่ชายแน่แท้ จบคำกล่าวโกหกครั้งที่สองร่างพระราชาก็จมลงสู่แผ่นดินลึกไปถึงพระชงคือแข้งในทันทีเลยทีเดียว พระฤาษีเห็นดังนั้นด้วยความรักความเอ็นดูต่อลูกศิษย์ก็เตือนครั้งที่สามว่าพระราชาองค์ใดทราบความจริงอยู่แต่เมื่อถูกถามความจริงนั้นกลับแกล้งตรัสโกหกเสีย ในแว่นแคว้นของพระราชาพระองค์นั้นฝนย่อมไม่ตกตามฤดูกาลแต่จะตกในเวลาที่ไม่ใช่ฤดู ด้วยเหตุนี้พระองค์ตรัสสัจจวาจาเถิดแต่ถ้าพระองค์ยังกล่าวคำโกหกต่อไปอีกก็จะต้องถูกแผ่นดินสูบลึกลงไปกว่านี้แน่ พระราชาก็ไม่ยินยอมแล้วครับ ดื้อรั้นครับก็ยังทรงตรัสว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านย่อมเป็นน้องชายแน่แท้ ส่วนโกกรัมภกะย่อมเป็นพี่ชาย ทันทีที่กล่าวโกหกครั้งที่สามเสร็จครับแผ่นดินก็สูบร่างของพระราชาจมลึกลงไปถึงพระชานุถึงเข่าแล้ว นะครับ แม้กระนั้นพระราชาก็ยังทรงดื้อรั้น พระฤาษีเตือนพระราชาเป็นครั้งที่สี่ว่า พระราชาพระองค์ใดทรงทราบความจริงอยู่แต่กลับตัดตอบด้วยความเท็จ พระชิวหาคือลิ้นเนี่ยนะครับของพระราชาองค์นั้นจะแตกออกเป็นแฉกเหมือนลิ้นงู ขอพระองค์อย่าได้ตรัสโกหกต่อไปอีกเลย พระราชาไม่สนใจครับ ช่างเจรจาจริงหนอพระคุณเจ้า แต่ถึงอย่างไรท่านก็ยังคงเป็นน้องโกกรัมภกะเป็นพี่ชายเนี่ย ครั้งที่สี่ของการโกหกครับแผ่นดินได้สู่พระราชาลึกลงไปถึงบั้นพระองค์คือบั้นเอวไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ พระฤาษีครับก็ยังคงหวังดีเตือนพระราชาเป็นครั้งที่5ว่า ผลกรรมแห่งการกล่าวมุสานั้นหากพระราชาพระองค์ใดทรงกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ พระชิวหาลิ้นของพระราชาพระองค์นั้นย่อมไร้ความน่าเชื่อถือจะขาดไป ไม่มีลิ้นเหมือนปลาฉะนั้นพระองค์อย่าทรงมุสาเถิด พระราชาไม่สนใจ พูดต่อไปว่า เราจะยังยืนยันว่า ท่านเป็นน้องชายแต่โกกรัมปกะเป็นพี่ชายของท่าน การมุสาครั้งที่5ครับแผ่นดินก็ยวบลงไปทำให้พระราชาจมลึกถึงพระนาภีถึงท้องแล้ว พระฤาษีก็ยังคงมีความปรารถนาต่อศิษย์รัก ในฐานะพระราชา ได้พูดเตือนครั้งที่6ว่า พระราชาพระองค์ใดตรัสคำโกหกทั้งที่รู้อยู่พระราชาพระองค์นั้นจะมีแต่พระธิดาเท่านั้นมาเกิดจะไม่มีพระราชโอรสมาเกิดในราชสกุลเลยขอให้พระองค์ทรงทราบไว้ดังนี้ พระราชาไม่สนใจประกาศก้อง ท่านจะขู่ข่มขู่เราอย่างไรก็แล้วแต่ ท่านยังคงเป็นน้องชายโกกรัมภกะยังคงเป็นพี่ชายของท่านนั่นเอง คราวนี้โกหกครั้งที่6ครับแผ่นดินสูบร่างพระราชา ดึงดูดลงไปถึงพระถันขืนนมเลยทีเดียวนะครับลึกลงไปถึงนม พระฤาษีเตือนพระราชาครั้งที่7บอกว่า ขอให้พระองค์โปรดตรัสคำสัตย์เถิดแล้วจะพ้นภัยทั้งปวง เพราะพระราชาพระองค์ใดกล่าวมุสาอยู่อีกพระราชาพระองค์นั้นจะไร้พระโอรสหรือถ้ามีอยู่ก่อนแล้วพระโอรสทั้งหมดจะต้องพากันหลีกหนีไปที่อื่นหมดสิ้น พระราชาก็ยัง เหมือนเดิม ท่านนั่นแหละเป็นน้องโกกรัมปกะเป็นพี่ สิ้นคำโกหกครั้งนี้แผ่นดินได้แยกออกเป็นช่องลึกมีเปลวไฟร้อนแรงจากอเวจี นรกลุกโพลงขึ้นเผาไหม้ท่วมร่างพระราชา ทรงแผดเสียงโหยหวนทุรนทุราย ร่วงหล่นหายไปในหลุมเพลิงนรกนั่นเอง ท่านทั้งหลายครับจากการที่การโกหกของพระเจ้าเจติยราชนี่นะครับซึ่งพระเจ้าเจติระพระราชโอรสพระองค์นี้เนี่ยนะครับซึ่งก็มีพระราชโอรสอยู่หลายพระองค์ พระราชโอรสเหล่านั้นอยู่ในเมืองนั้นไม่ได้ต่างแยกย้ายไปในทิศต่างๆไปอยู่ในที่ต่างๆไม่สามารถที่จะครองเมืองนั้นได้เลย มาถึงตรงนี้พระศาสดา ได้ นำชาดกมาบอกกล่าวแล้วตรัสว่า พระเจ้าเจติยราชผู้ซึ่งลำเอียงเพราะรักแก่โกกรัมภกะพราหมณ์ในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ส่วนกบิลฤาษี ได้มาเป็นเราตถาคตนี้เอง พระองค์จึงเตือนภิกษุทั้งหลายว่าบัณฑิตทั้งหลายไม่สรรเสริญฉันทาคติ ความลำเอียงเพราะรัก ใครๆไม่ควรจะเป็นผู้มี จิตโดนความลำเอียงเพราะรักประทุษร้ายเลยไม่ควรกล่าวโกหกควรกล่าวแต่คำสัตย์เท่านั้น นี่แหละครับก็คือชาดกที่มาเล่าสู่กันฟังเพื่อนๆครับ ก็ฝากเอาไว้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube สมชาย หนองฮีด้วยนะครับแล้วเราค่อย
อ้ายเป็นคน
พบกันใหม่
อีสาน
ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ้านนั้นอยู่หนองฮีแก่นนครคือสถานถิ่นที่เขารู้กันดีในนามไอ้หนุ่มสารพาน